เจ้าหน้าที่เตรียมขออนุมัติหมายจับเพิ่มเติมผู้เข้าข่ายร่วมทีมช่วยเหลือนายชวลิตทองด้วงหรือว่าเสี่ยแป้งนาโนดที่หลบหนีออกจากการควบคุมนะคะขณะที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์มีคำสั่งให้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์3คนที่มีหมายจับออกจากราชการไว้ก่อนค่ะและตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงผู้บัญชาการเรือนจำรวมถึงผู้อำนวยการส่วนควบคุมของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชด้วยค่ะ ความคืบหน้าการติดตามตัวนายชวลิตทองด้วงหรือว่าเสี่ยแป้งนาโนดนักโทษที่หลบหนีจากการควบคุมขณะรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช ล่าสุดพลตำรวจตรีสมหมายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรนครศรีธรรมราชเปิดเผยนะคะว่าพนักงานสอบสวนยังคงเดินหน้ารวบรวมพยานหลักฐานอย่างต่อเนื่องแม้ว่าผู้ต้องหาก็คือนายสุทธิวัฒน์หรือว่าหนอนและนายจักรีหรือบิ๊กจะซัดทอดระหว่างกันเพราะก็ไม่ได้ส่งผลกระทบหรือว่าเป็นปัญหาต่อรูปคดีเนื่องจากเจ้าหน้าที่สามารถยึดของกลางได้แล้วชี้ชัดว่าใครเป็นคนขับรถยนต์รวมทั้งหลักฐาน DNA ที่ได้จากในรถมีความครบถ้วนสมบูรณ์ ส่วนการออกหมายจับเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องอีกหรือไม่นั้นพลตำรวจตรีสมชายบอกว่าบอกได้แต่เพียงว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลหลักฐานทางอิเล็กทรอนิกส์และหลักฐานที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงอีกเพียงเล็กน้อยเพื่อให้มีความมั่นคงแน่นหนาซึ่งจะนำไปสู่การออกหมายจับเพิ่มเติมได้อีกอย่างน้อย1รายแต่ยังไม่เปิดเผยว่าเกี่ยวข้องในระดับใด สำหรับคดีนี้เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมลูกน้องและเครือข่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องช่วยเหลือในการหลบหนีได้แล้ว7รายนะคะส่วนกลุ่มราชทัณฑ์หรือผู้คุมที่ถูกหมายจับมี3รายเข้ามอบตัวแล้ว และในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติจะเดินทางมาประชุมติดตามคดีกับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสอบสวนกลางกองปราบปรามตำรวจภูธรภาค 8 ตำรวจภูธรภาค เพื่อติดตามไล่ล่านายชวลิตที่ยังคงหลบหนี ขณะที่นายสหการเพชรนรินทร์รองปลัดกระทรวงยุติธรรมรักษาราชการแทนอธิบดีกรมราชทัณฑ์เปิดเผยว่า หลังเจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อกล่าวหาตามมาตรา 157 และออกหมายจับเจ้าหน้าที่ทั้ง3รายตัวเองก็ได้มีคำสั่งลงนามให้ทั้ง3รายออกจากราชการไว้ก่อน และเมื่อมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามหลักการก็จะต้องมีการตั้งคณะกรรมการเพื่อสอบสวนวินัยร้ายแรงควบคู่กันไปด้วย ซึ่งการสอบสวนวินัยร้ายแรงนี้ก็เพื่อพิจารณาเป็นคำสั่งไล่ออกจากราชการนั่นเอง แต่ในส่วนของผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชและผู้อำนวยการส่วนควบคุมของเรือนจำกลางนครศรีธรรมราชถูกคำสั่งให้ไปปฏิบัติราชการอยู่ที่กรมราชทัณฑ์จังหวัดนนทบุรีก็จะต้องถูกตรวจสอบจากคณะกรรมการเช่นเดียวกันแต่เบื้องต้นทั้งคู่ยังไม่ได้ถูกออกหมายจับจากเจ้าหน้าที่จึงยังคงปฏิบัติราชการอยู่ที่กรมราชทัณฑ์ต่อไปค่ะ